กับดักความสบายที่ทำให้คุณก้าวหน้าได้ช้าลง สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ วันนี้จะมาเล่าถึงเรื่องหนูตัวหนึ่งนะคะ ที่สอนการใช้ชีวิตให้เราได้ดีมาก ในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด มีหนูตัวหนึ่งนะคะ ได้ออกวิ่งหาอาหาร มันเคยชินกับการใช้ชีวิตที่ต้องดิ้นรน ต้องหลบหลีกอันตราย ต้องขวนขวายทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด แต่ในค่ำคืนนี้เหมือนกับมันจะโชคดี เหมือนโชคจะเข้าข้างมันนะคะ ก็เพราะว่ามันเจอโถใบใหญ่ใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยธัญพืช กลิ่นหอมตลบอบอวนลอยเข้าจมูก เมล็ดพันธุ์เหลืองทองกองสูงอยู่ตรงหน้า นี่มันคือสวรรค์ชัดๆ มันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยค่ะ ว่าอาหารจะมากมายขนาดนี้ ไม่ต้องเสี่ยงแล้ว ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว ไม่ต้องวิ่งหาให้มันวุ่นวายแล้ว แค่กระโดดลงไป ก็กินไม่รู้จบ แล้วมันก็รีบกระโจนลงไปอย่างไม่ลังเลเลยนะคะ และก็เริ่มกินอย่างมีความสุข วันแล้ววันเล่า หนูน้อยตัวนี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ในโถใบนี้ กินอิ่มทุกวัน ไม่ต้องดิ้นรนเหมือนที่ผ่านมา มันไม่ต้องกังวลกับโลกภายนอกอีกต่อไป ไม่ต้องไปคอยระแวดระวังภัย ไม่ต้องเอาแต่หลบซ่อน และมันก็สามารถใช้ชีวิตแบบสบายๆ โดยไม่ต้องออกแรง มันเคยคิดว่าชีวิตจะต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด แต่ตอนนี้มันไม่แน่ใจอีกแล้ว เพราะทุกอย่างที่ต้องการก็ได้อยู่ตรงหน้าแล้ว มันโชคดีเหลือเกินค่ะที่ได้เจอที่แห่งนี้ แต่อยู่มาวันหนึ่งขณะที่มันกำลังกินอย่างเพลิดเพลิน มันสังเกตเห็นว่าธัญพืชที่เคยมีมากมาย ก็เริ่มลดลงไปเรื่อยๆ จากที่เคยกองสูง ตอนนี้กลับเหลือเพียงแค่หยิบมือ มันก็เริ่มรู้สึกกังวล แต่ก็ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวก็คงจะมีใครมาเติมให้ แต่วันแล้ววันเล่า ก็ไม่มีใครมาเติมอาหารให้ แล้ววันหนึ่งค่ะ เมล็ดธัญพืชเม็ดสุดท้ายก็ถูกกินเข้าไป ตอนนี้หนูน้อยก็มองไปรอบๆ แล้วก็ตระหนักว่าโถที่เคยเป็นแดนสวรรค์ของมัน ณ ตอนนี้กลับกลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่า และมันเองก็ติดอยู่ที่นั่น มันพยายามจะกระโดดออกไป แต่ร่างกายที่อ้วนขึ้นจากการใช้ชีวิตอยู่กับความสบาย ทำให้มันกระโดดได้ไม่สูงเหมือนเมื่อก่อน มันพยายามปีนขึ้นไป แต่มือและเท้าที่ไม่เคยต้องออกแรงมานาน ทำให้มันไร้พละกำลัง สิ่งที่เคยเป็นโชคดี กลับกลายเป็นกรงขัง สิ่งที่เคยเป็นความสบาย ก็กลับกลายเป็นหลุมพรางที่มันก้าวเข้ามาเอง และในตอนนี้มันก็ไม่มีทางออกมันทำได้แค่เพียงรอ รอให้ใครสักคนมาเติมอาหารให้ หรือไม่ก็รอให้จบชีวิตอยู่ในโถนี้นั่นเอง หลายครั้งที่เราเลือกความสบายโดยไม่ทันคิดถึงผลลัพธ์ระยะยาว เราก็หลงไปกับชีวิตที่ง่ายเกินไป จนลืมไปว่าการดิ้นรนคือสิ่งที่ทำให้เราแข็งแกร่ง งานที่ง่ายและมั่นคง อาจจะทำให้เราหยุดพัฒนา เงินที่ได้มาโดยไม่ต้องใช้ความสามารถ อาจจะทำให้เราสูญเสียศักยภาพของตัวเอง ชีวิตที่ไม่ได้มีความท้าทาย อาจจะทำให้เราลืมวิธีการต่อสู้เพื่อความก้าวหน้า เราอาจจะคิดว่าความสบายคือความสุขที่แท้จริงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเผลอใช้ชีวิตอยู่ในโถแห่งความสบายนานเกินไป วันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้มีพลังมากพอที่จะออกจากมันได้ จงอย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นเหมือนกับหนูตัวนี้นะคะ เพราะเมื่อถึงวันที่อาหารหมด มันอาจจะสายเกินกว่าที่เราจะปีนออกจากโถได้ และนี่ก็คือข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ ข้อที่ 1 ความสะดวกสบายอาจจะเป็นดาบสองคม ในตอนแรกมันอาจจะดูเหมือนเป็นของขวัญใช่ไหมคะ ความรู้สึกปลอดภัย ความอิ่มหนำสำราญ ความสบายที่ไม่ต้องดิ้นรน มันทำให้เรารู้สึกดี ทำให้เรารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องก้าวไปไหนอีก เพราะทุกอย่างที่ต้องการก็อยู่ตรงหน้าแล้ว แต่เราลืมไปหรือเปล่าคะ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นดาบสองคมก็เป็นได้ หนูตัวนั้นเคยวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เคยเผชิญกับความเสี่ยง เคยต่อสู้เพื่อมีชีวิตอยู่ แต่พอพบกับโถใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยอาหาร มันคิดว่ามันเจอทางลัดสู่ชีวิตที่ดีกว่า มันหยุดพยายาม มันหยุดวิ่ง มันหยุดเรียนรู้วิธีการเอาตัวรอด และสุดท้าย มันก็หยุดมีชีวิตไปจริงๆ ชีวิตเราก็ไม่ต่างกันเลยนะคะ เราทุกคนต่างก็มีโถแห่งความสบายของตัวเอง ก็อาจจะเป็นงานที่ไม่ต้องพยายามมาก แต่มีเงินเดือนแค่พอใช้ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราพึ่งพาคนอื่นมากเกินไป จนลืมว่าเราควรจะยืนได้ด้วยตัวเอง หรืออาจจะเป็นสภาพแวดล้อมที่เราอยู่มานานจนไม่กล้าออกไปไหน มันดูดีนะคะ มันทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่มันอาจจะเป็นกรงขังที่เรากระโดดเข้าไปเองโดยไม่รู้ตัวก็ได้ และสิ่งที่น่ากลัวกว่าการติดอยู่ในโถก็คือเราไม่รู้ตัวว่าตัวเราเองนั้นติดอยู่ในนั้น ลองถามตัวเองนะคะว่า คุณยังเติบโตขึ้นทุกวันหรือเปล่า คุณยังมีความท้าทายในชีวิตอยู่ไหม คุณยังมีแรงผลักดันให้อยากเรียนรู้ อยากจะก้าวไปข้างหน้า หรือว่าคุณกำลังอยู่ไปวันๆ เพราะชีวิตมันก็โอเคอยู่แล้ว หลายคนเลยนะคะ ที่ติดอยู่ในงานที่ไม่ได้ชอบ แต่ก็ไม่ลาออก เพราะว่ามันมั่นคง หลายคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข แต่ก็ไม่กล้าไปไหน เพราะอย่างน้อยๆก็มีคนอยู่ข้างๆ หลายคนอยากจะเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ แต่ก็ไม่ทำ เพราะว่าขี้เกียจออกจากจุดที่ตัวเองอยู่ แต่ถ้าวันหนึ่งงานที่คุณคิดว่ามั่นคงก็ถูกแทนที่ด้วย AI ถ้าวันหนึ่งความสัมพันธ์ที่คุณคิดว่าจะอยู่ตลอดไปต้องจบลง ถ้าวันหนึ่งคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่กลับพบว่าตัวเองไม่มีพลังเหลือพอแล้ว แล้วถึงตอนนั้นคุณจะทำยังไงคะจำไว้เลยนะคะว่าไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป ยกเว้นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง สิ่งที่ทำให้คนบางคนประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เพราะพวกเขาโชคดีกว่าใคร แต่เพราะพวกเขาไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง พวกเขาไม่เคยปล่อยให้ตัวเองติดอยู่ในโถแห่งความสบาย พวกเขายอมเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกหน่อย เพื่อแลกกับการเติบโต พวกเขายอมเจอกับความท้าทาย เพื่อให้ตัวเองแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น พวกเขาไม่รอให้ใครมาเติมอาหารให้ แต่สร้างอาหารของตัวเองขึ้นมา ถ้าคุณไม่อยากเป็นเหมือนกับหนูน้อยที่ติดอยู่ในโถ ก็จงเริ่มพัฒนาตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ เพราะถ้าวันหนึ่งที่อาหารหมด แล้วคุณไม่มีแรงพอที่จะปีนออกมา นั่นแหละค่ะ คือวันที่คุณจะต้องจ่ายราคาให้กับความสบายที่คุณเลือกเอง อย่ารอให้ถึงวันนั้นนะคะ จงปีนออกจากโถก่อนที่มันจะกลายเป็นหลุมฝังคุณ ข้อ 2 การพึ่งพาความง่ายทำให้เราอ่อนแอลงโดยไม่รู้ตัว หนูตัวนี้เคยเป็นนักล่าที่ฉลาด เคยมีไหวพริบในการหาอาหาร เคยรู้จักเส้นทางลับ เคยวิ่งหนีจากนักล่าอย่างว่องไว ร่างกายของมันแข็งแรง จิตใจของมันเฉียบแหลม เพราะว่ามันต้องใช้ทุกทักษะที่มีอยู่เพื่อให้อยู่รอดได้ แต่เมื่อมันกระโดดลงไปในโถใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยธัญพืช มันไม่ต้องล่าอีกต่อไป มันไม่ต้องคิดอีกต่อไป มันไม่ต้องกังวลอีกต่อไป ทุกอย่างมาเสิร์ฟถึงที่ แค่ยื่นปากออกไปก็อิ่มได้ มันก็จมอยู่ในความสุขของชีวิตที่ง่ายขึ้น โดยที่ไม่รู้เลยนะคะว่ามันกำลังอ่อนแอลงช้าๆ เมื่อเราไม่ต้องดิ้นรน เราก็หยุดเรียนรู้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับหนูตัวนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในโลกของสัตว์ แต่มันเกิดขึ้นกับคนเราทุกวัน เราทุกคนล้วนเคยมีช่วงเวลาที่ต้องดิ้นรน ต้องพยายาม ต้องลงมือทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มา แต่เมื่อวันหนึ่งเราเริ่มมีความสะดวกเข้ามาในชีวิต เมื่อมีคนคอยช่วยจัดการให้ทุกอย่าง เมื่อไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องคิด ไม่ต้องตัดสินใจเอง เมื่อทุกอย่างถูกทำให้ง่ายขึ้น เรากลับเริ่มลืมไปว่า ตัวเราเองเคยทำอะไรได้บ้าง คนที่เคยเป็นนักสู้ อาจจะกลายเป็นคนที่ต้องรอให้คนอื่นเข้ามาช่วย คนที่เคยมีทักษะ อาจจะกลายเป็นคนที่พึ่งพาคนอื่น จนตัวเองไร้ความสามารถ คนที่เคยกล้าลองผิดลองถูก อาจจะกลายเป็นคนที่ขยับตัวไม่ได้เลย เพราะกลัวความลำบาก จงอย่าปล่อยให้ความง่าย มาทำให้เราสูญเสียตัวตนนะคะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การเจอปัญหา แต่มันคือวันที่เราจะต้องเผชิญปัญหาเพียงลำพัง แล้วพบว่าเราทำอะไรไม่เป็นเลย ลองนึกภาพดูนะคะ คุณเคยเป็นคนที่ขยันทำงานมาก แต่พอได้เงินเดือนที่แค่พออยู่ได้ คุณก็เริ่มผ่อนคลาย แล้วจนวันหนึ่งเมื่อต้องหางานใหม่ คุณกลับพบว่าทักษะของตัวเองล้าสมัยไปแล้ว คุณเคยเป็นคนที่ตัดสินใจเองทุกอย่าง แต่พอมีใครบางคนเข้ามาดูแล กลับเริ่มพึ่งพาพวกเขามากเกินไป จนวันหนึ่งเมื่อพวกเขาจากไป คุณกลับไม่รู้ว่าตัวเองควรทำยังไงต่อ คุณเคยเป็นคนที่กล้าลงมือทำอะไรใหม่ๆ แต่พอทุกอย่างถูกทำให้ง่ายขึ้น คุณกลับเลือกที่จะอยู่เฉยๆ จนวันหนึ่งเมื่อต้องเริ่มต้นใหม่ คุณก็ไม่มีแม้แต่แรงจะก้าวออกจากจุดเดิม ทุกครั้งที่คุณเลือกความง่ายแทนการเรียนรู้ คุณกำลังยอมแลกทักษะของตัวเองกับความสบายระยะสั้น และทุกครั้งที่คุณคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำ คุณกำลังทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย จงใช้ชีวิตให้เหมือนนักล่า ไม่ใช่เหยื่อที่รอแต่อาหาร ถ้าหนูตัวนี้ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิม วิ่งหาอาหาร ฝึกฝนการเอาตัวรอด ใช้สมอง ใช้พละกำลัง มันก็อาจจะไม่ต้องมากินอาหารในโถนี้เลยด้วยซ้ำ มันอาจจะหาทางออกได้เองก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป แต่เพราะมันลืมไปแล้วว่าตัวเองเคยทำอะไรได้บ้าง มันจึงติดอยู่ในที่ที่ไม่มีใครช่วยมันได้อีก จงอย่าปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นคนแบบนั้นนะคะ จงทำให้ตัวเองแกร่งมากยิ่งขึ้นในทุกวัน เพราะเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องลุยเพียงลำพัง คุณก็จะพร้อมไม่ใช่พ่ายแพ้ ต่อมาข้อ 3 การหยุดพัฒนาไม่ใช่แค่การอยู่ที่เดิม แต่มันคือการถอยหลัง ลองนึกภาพนะคะว่า คุณกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้า คุณออกแรงก้าวขาไปข้างหน้าเรื่อยๆ ทุกอย่างดูเหมือนจะมั่นคง แต่ทันทีที่คุณหยุดวิ่ง ลู่วิ่งก็ไม่ได้หยุดตามคุณใช่ไหมคะ มันยังคงเคลื่อนไปข้างหน้า และถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบก้าวต่อ คุณก็จะถูกดึงถอยหลังไปเอง ชีวิตก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะ หลายคนคิดว่าถ้าเกิดเราไม่พัฒนา อย่างน้อยเราก็ยังอยู่ที่เดิม แต่นั่นเป็นความคิดที่ผิดมาก เพราะว่าโลกไม่เคยหยุดหมุน โอกาสก็ไม่เคยหยุดรอ คนอื่นไม่เคยหยุดพัฒนา ทุกอย่างกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และถ้าเกิดว่าคุณหยุด คุณก็ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ แต่คุณกำลังถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เมื่อหนูตัวนั้นหยุด มันไม่ได้อยู่ที่เดิม แต่มันอ่อนแอลง หนูตัวนั้นเคยเป็นสัตว์ที่ฉลาด เคยปีนได้ เคยวิ่งได้ เคยดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอด มันเคยแข็งแกร่ง เคยเฉียบคม เคยมีไหวพริบ แต่เมื่อมันกระโดดลงไปในโถที่เต็มไปด้วยธัญพืช แล้วมันก็คิดว่าไม่ต้องพยายามอีกแล้ว มันไม่ต้องปีน มันไม่ต้องคิด ไม่ต้องต่อสู้กับใคร ทุกอย่างถูกเสิร์ฟถึงที่ ชีวิตเหมือนจะง่ายขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่มันไม่รู้ก็คือ ทุกวันที่มันอยู่ในโถนั้น พลังของมันค่อยๆหายไป กล้ามเนื้อที่เคยแข็งแรงก็อ่อนแอลง ปฏิกิริยาที่เคยว่องไวก็ช้าลง สัญชาตญาณที่เคยเฉียบคม กลับทื่อและก็ใช้การไม่ได้อีก เมื่อถึงวันที่อาหารหมด มันก็พยายามที่จะกระโดดออกจากโถ แต่มันไม่สามารถกระโดดสูงได้อีกแล้วนะคะ มันเคยทำได้ แต่ตอนนี้มันทำไม่ได้แล้ว เพราะมันไม่ได้หยุดอยู่ที่เดิม แต่มันอ่อนแอลงทุกวันจนกระทั่งสายเกินไปนั่นเอง ชีวิตของเราก็ไม่ต่างกันนะคะ ลองคิดถึงงานของคุณ ทักษะของคุณ หรือแม้แต่โอกาสในชีวิตของคุณ ถ้าคุณเลือกหยุดพัฒนาเพราะคิดว่าพอแล้ว หรือแค่นี้ก็อยู่ได้ นั่นคือคุณกำลังถูกคนอื่นแซงหน้าไป ถ้าคุณไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ในงานของคุณ คนที่กระตือรือร้นกว่าอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งแทนคุณ ถ้าคุณไม่ฝึกฝนทักษะใหม่ๆ โลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอาจจะทำให้คุณไร้ค่าในตลาดแรงงาน ถ้าคุณไม่ดูแลตัวเอง ไม่ออกกำลังกาย ไม่พัฒนาทัศนคติของตัวเอง ร่างกายและจิตใจของคุณก็จะค่อยๆเสื่อมลง ถ้าคุณไม่ลงทุนกับความสัมพันธ์ คนที่คุณรักอาจจะเดินจากไป เพราะเขาพบว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดิมที่เขาหลงรักอีกต่อไป ทุกครั้งที่คุณบอกตัวเองว่าพอแล้วหรือว่าเดี๋ยวค่อยทำ คุณกำลังยอมให้ตัวเองอ่อนแอลงโดยไม่รู้ตัวนะคะ โลกนี้ไม่ได้มีพื้นที่สำหรับคนที่หยุดอยู่กับที่ มีแต่คนที่พัฒนากับคนที่ค่อยๆหายไปจากเส้นทางแห่งความสำเร็จ ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าไม่ต้องพยายามอะไรเพิ่ม เพราะว่าชีวิตก็ยังไปได้อยู่ ลองคิดดูอีกครั้งนะคะว่าคุณกำลังก้าวไปข้างหน้า หรือแค่ไหลไปตามน้ำ คุณกำลังพัฒนาหรือแค่เอาตัวรอดไปวันๆ คุณกำลังสร้างอนาคตที่ดี หรือว่ากำลังทำให้ตัวเองค่อยๆอ่อนแอลงทุกวัน จงอย่ารอให้ถึงวันที่ต้องกระโดดออกจากโถ แล้วพบว่าตัวเองไม่มีแรงพออีกแล้วนะคะ จงพัฒนาตัวเองไปทุกวัน แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ก้าวเล็กๆ เพราะการก้าวไปข้างหน้าเพียงนิดเดียวก็ยังดีกว่าการปล่อยให้ตัวเองถูกโลกทิ้งไว้ข้างหลัง ข้อ 4 อิสรภาพต้องแลกมาด้วยความพยายาม ในครั้งหนึ่งนะคะ หนูน้อยตัวนี้ก็เคยมีอิสระ มันสามารถวิ่งไปไหนก็ได้ เลือกเส้นทางของตัวเอง ค้นหาอาหารเอง ต่อสู้เพื่อเอาตัวรอด และก็เติบโตจากประสบการณ์ที่ได้พบเจอ แต่เมื่อมันกระโดดลงไปในโถที่เต็มไปด้วยอาหาร มันก็ไม่ต้องทำอะไรอีกต่อไป ทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้ให้ มันไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องเผชิญกับความเสี่ยง ไม่ต้องพยายามอะไรอีกแล้ว มันเคยคิดว่ามันได้ชีวิตที่ง่ายขึ้น แต่ความจริงก็คือมันไม่ได้ได้อะไรเพิ่มขึ้นเลยค่ะ นอกจากการแลกอิสรภาพไปโดยไม่รู้ตัว จากนักล่ากลายเป็นนักรอ จากผู้เลือกกลายเป็นผู้ถูกเลือก จากหนูที่เคยมีทางเลือกมากมาย ก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกขังอยู่ในโถแคบๆ คุณกำลังใช้ชีวิตแบบหนูในโถหรือเปล่าคะ เราเคยเป็นคนที่มีความฝัน เคยอยากทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เคยอยากออกไปจากกรอบที่คนอื่นขีดไว้ แต่วันหนึ่งเมื่อชีวิตเริ่มให้ความสะดวกกับเรา เรากลับเลือกเส้นทางที่ง่ายกว่าเดิม เราเลือกอยู่ในงานที่เราไม่ได้รัก แต่ทำเพราะว่ามันมั่นคง เราเลือกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข แต่ก็ไม่กล้าออกไปเริ่มต้นใหม่ เราเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะกับเราเพียงเพราะว่ามันคุ้นเคย แล้ววันหนึ่งนะคะ เมื่อเราพบว่าตัวเราเองไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เราถึงได้ตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่ที่เดิม แต่เรากำลังติดอยู่นั่นเอง อิสรภาพไม่ใช่สิ่งที่ได้มาฟรีๆ แต่มันจะต้องแลกมาด้วยความพยายาม คนที่มีอิสรภาพไม่ใช่คนที่โชคดี ไม่ใช่คนที่ได้รับมันมาโดยบังเอิญ แต่คือคนที่สร้างมันขึ้นมาเอง ถ้าคุณอยากจะเป็นอิสระทางการเงิน คุณก็ต้องสร้างรายได้หลายทาง ไม่ใช่แค่พึ่งพางานประจำ ถ้าคุณอยากจะเป็นอิสระจากความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง จำไว้นะคะว่าไม่มีใครให้อิสรภาพแก่คุณได้ ถ้าคุณไม่พยายามแย่งมันมาเอง ไม่มีใครเปิดประตูกรงขังให้คุณเดินออกมา ถ้าเกิดว่าคุณไม่พยายามสร้างกุญแจของคุณเอง ไม่มีใครเติมอาหารให้คุณตลอดไป ถ้าคุณไม่เรียนรู้ที่จะล่าอาหารเอง จงอย่าเป็นคนที่เอาแต่รอ แต่จงเป็นนักเลือกนะคะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การเจอความยากลำบาก แต่มันคือการตื่นขึ้นมาในวันหนึ่งแล้วพบว่าเราไม่มีสิทธิ์เลือกชีวิตของตัวเองอีกต่อไป จงอย่าปล่อยให้ตัวเองติดอยู่ในโถแห่งความสะดวกสบาย จนกลายเป็นเชลยของชีวิต จงลงมือสร้างทางเลือกให้ตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ ข้อ 5 สิ่งที่ได้มาง่าย มักไม่มีค่ามากเท่ากับสิ่งที่เราต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้มา ในวันแรกที่หนูตัวนั้นกระโดดลงไปในโถแห่งความสะดวกสบาย มันอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นหนูที่โชคดีที่สุดในโลก ชีวิตไม่ต้องดิ้นรนอะไรต่อไป ไม่ต้องกลัว ไม่มีความเหนื่อยยาก ทุกอย่างมาเสิร์ฟถึงปาก มีให้กินทุกวันไม่ขาด แต่ในวันที่อาหารหมด วันที่มันพยายามจะกระโดดออกไปแต่ไม่มีแรง วันที่มันมองไปรอบๆ แล้วก็พบว่าตัวเองไม่มีทางเลือกอื่น มันรู้แล้วนะคะว่าสิ่งที่ได้มาง่ายๆ มักมีราคาที่ต้องจ่ายแพงเสมอ สิ่งที่ได้มาโดยไม่ต้องดิ้นรน อาจจะพรากทุกสิ่งจากเราไปในวันที่เราไม่พร้อมก็ได้ บางครั้งเรามองสิ่งที่ได้มาง่ายๆว่าเป็นของขวัญจากโชคชะตา เราดีใจเมื่อมีคนช่วยเรา เราสบายใจเมื่อไม่ต้องพยายาม และเราก็หลงคิดไปว่านี่คือความสำเร็จ แต่เราลืมไปหรือเปล่าคะว่า เงินที่ได้มาง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องใช้ความสามารถ วันหนึ่งมันอาจจะหมดลง และเราจะเหลืออะไรคะ ความสัมพันธ์ที่มีแต่คนดูแลเรา แล้วถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่ แล้วเราจะอยู่ได้ไหมคะ ความสะดวกสบายที่มีคนทำให้เราตลอด ถ้าวันหนึ่งมันถูกพรากไป เราจะทำยังไงคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สร้างความสามารถให้ตัวเองตั้งแต่วันนี้ ถ้าวันหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยพึ่งพา ถูกดึงออกไป เราอาจจะพบว่าตัวเองไม่มีอะไรเลย และสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือ ไม่มีแม้แต่ตัวเองให้พึ่งพา สิ่งที่เราสร้างเองคือสิ่งที่ไม่มีใครพรากไปจากเราได้นะคะจำไว้ด้วย ลองมองดูคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ คนเหล่านั้นเขาไม่ได้มีชีวิตที่ง่าย พวกเขาต้องล้มลุกคลุกคลาน ต้องเผชิญกับความยากลำบาก ต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากจนแทบจะถอดใจ แต่เพราะพวกเขาผ่านมันมาเอง พวกเขาจึงไม่มีอะไรให้ต้องกลัว คนที่สร้างรายได้จากความสามารถของตัวเอง ต่อให้เงินหมดไป เขาก็สามารถสร้างใหม่ได้ คนที่สร้างความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งจากการเข้าใจและสนับสนุนกัน ต่อให้ต้องอยู่คนเดียว เขาก็ไม่ได้รู้สึกขาด คนที่ฝึกฝนและก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ต่อให้เจออุปสรรค เขาก็จะหาทางแก้ได้ ชีวิตไม่ใช่เรื่องของการหาทางลัดนะคะ แต่มันคือเรื่องของการสร้างตัวเองให้แข็งแกร่งพอที่จะเผชิญกับทุกอย่างที่เข้ามาจำไว้นะคะว่าความลำบากคือครูที่ดีที่สุด ถ้าเกิดว่าหนูตัวนั้นเลือกที่จะออกไปหาอาหารเองทุกวัน แทนที่จะอยู่ในโถที่เต็มไปด้วยธัญพืช มันอาจจะเหนื่อย อาจจะต้องเผชิญกับอันตราย อาจจะต้องล้มลุกคลุกคลาน แต่สุดท้ายมันก็จะเป็นอิสระ และสิ่งที่มันได้มาก็จะเป็นของมันจริงๆ ไม่มีใครพรากไปได้ ชีวิตของเราก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราเลือกบนเส้นทางที่ต้องพึ่งพาตัวเอง แทนที่จะพึ่งพาสิ่งที่ได้มาง่ายๆ เราอาจจะเหนื่อย เราอาจจะต้องอดทนกับความยากลำบาก เราอาจจะต้องล้มแล้วลุกซ้ำๆ แต่วันหนึ่งนะคะ เราจะกลายเป็นคนที่ไม่มีอะไรต้องกลัว เราจะมีทักษะที่ช่วยให้เราอยู่รอดได้เสมอ เราจะมีจิตใจที่แข็งแกร่งพอที่จะเผชิญกับทุกความเปลี่ยนแปลง ข้อ 6 การยอมรับสิ่งที่ง่าย อาจจะทำให้คุณติดอยู่ในวงจรที่ไม่มีทางออก หนูตัวนั้นไม่เคยคิดเลยนะคะว่า การกระโดดลงไปในโถที่เต็มไปด้วยอาหาร จะเปลี่ยนชีวิตของมันไปตลอดกาล ในตอนแรกมันแค่ต้องการความสะดวกสบาย ความง่าย ไม่ต้องการที่จะออกแรง ไม่ต้องดิ้นรน ไม่ต้องเผชิญกับความเสี่ยง ทุกอย่างมันดูเหมือนจะดี จนมันไม่ได้คิดที่จะตั้งคำถาม แต่นั่นเลยค่ะ คือกับดักที่แท้จริง เพราะเมื่อวันหนึ่งอาหารหมดลง มันพยายามจะหาทางออก แต่ก็ทำไม่ได้ ขามันอ่อนแรง ร่างกายมันอ้วนขึ้น ปฏิกิริยาของมันช้าลง และที่แย่ที่สุดก็คือ มันลืมไปแล้วว่าควรเอาตัวรอดยังไง มันไม่ได้เลือกที่จะติดอยู่ในโถนะคะ แต่มันเลือกที่จะอยู่ในความง่ายตั้งแต่แรก และนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้มันไม่มีทางออก ชีวิตของเราก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ หลายครั้งเราเลือกความง่าย เพราะว่ามันสะดวก มันไม่ต้องเหนื่อย มันทำให้เราไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องเจ็บปวด เราอยู่กับงานที่ไม่ชอบเพราะว่ามั่นคง เราพึ่งพาคนอื่นแทนที่จะสร้างความสามารถของตัวเอง เราใช้เงินโดยไม่คิดถึงอนาคต เพราะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เราปล่อยให้ชีวิตไหลไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ต้องคิดไม่ต้องพยายาม แต่สิ่งที่ดูง่ายในวันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่มีอิสระในวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ งานที่มั่นคงในวันนี้ อาจจะทำให้เราติดอยู่กับอาชีพที่ไม่มีอนาคต การพึ่งพาคนอื่นในวันนี้อาจจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่มีความสามารถอะไรเลย การใช้ชีวิตแบบไม่คิดในวันนี้ก็อาจจะทำให้เรากลายเป็นคนที่ไม่มีตัวเลือกใดๆ ข้อ 7 ถ้าคุณไม่ออกจากคอมฟอร์ทโซน คุณอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองไปได้ไกลแค่ไหน หนูตัวนั้นเคยเป็นนักสำรวจ มันเคยวิ่งไปทั่ว เคยหลบหลีกอันตราย เคยหาทางเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก มันเคยปีนป่าย เคยค้นหาพื้นที่ใหม่ๆ มันไม่เคยกลัวนะคะ เพราะทุกครั้งที่มันก้าวออกจากจุดเดิม มันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอเลยค่ะ แต่เมื่อมันเจอโถที่เต็มไปด้วยอาหาร มันกลับคิดว่านี่แหละ ดีที่สุด มันเลือกความปลอดภัย เลือกทางที่ง่ายกว่า เลือกที่จะไม่ต้องดิ้นรนอีกต่อไป เพราะอะไรคะ เพราะมันคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องออกไปไหนแล้ว แต่มันไม่รู้เลยนะคะว่าทุกวันที่อยู่ในโถก็คือวันที่มันกำลังอ่อนแอลง และเมื่ออยากจะออกไปข้างนอก มันกลับพบว่าสายเกินไป comfort zone คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี แต่ไม่ได้ทำให้เราก้าวหน้าไปไหน เราเองก็เป็นแบบนั้นในหลายครั้งนะคะ เรารู้ว่าโลกภายนอกยังมีอะไรอีกมากมายให้เราค้นหา เรายังสามารถเติบโตได้มากกว่านี้ แต่เรากลับเลือกอยู่ที่เดิม เราเลือกงานที่ไม่ท้าทาย เพราะคิดว่ามันมั่นคง เราเลือกที่จะปฏิเสธโอกาสใหม่ๆ เพราะคิดว่ามันเสี่ยง เราเลือกที่จะไม่เริ่มต้นกับสิ่งที่ฝันไว้ เพราะกลัวที่จะล้มเหลว comfort zone ไม่ใช่สิ่งที่แย่ แต่สิ่งที่แย่ก็คือเมื่อเราเลือกอยู่ที่นั่นนานเกินไป จนมันกลายเป็นกรงขังของตัวเองค่ะ เราอาจจะไม่รู้ตัว แต่ทุกวันที่เราไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ ทุกวันที่เราปฏิเสธความท้าทาย เรากำลังทำให้ตัวเองอ่อนแอลงทีละนิดนะคะ เหมือนกับหนูน้อยตัวนั้นนั่นเอง คุณจะไม่มีวันรู้ว่าตัวเองไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้าออกเดินทาง ลองนึกดูนะคะ ถ้าคุณกล้าเริ่มต้นทำสิ่งที่คุณฝัน คุณอาจจะสร้างชีวิตที่ดีกว่าที่คุณคิดก็ได้ ถ้าคุณกล้ารับโอกาสที่ดูท้าทาย คุณอาจจะค้นพบความสามารถที่คุณไม่เคยรู้ว่ามี ถ้าเกิดว่าคุณกล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone คุณอาจจะกลายเป็นคนที่เก่งกว่าที่คุณเคยเป็นก็ได้ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตไม่ได้มาจากความปลอดภัย แต่มันมาจากการเสี่ยง การล้ม และก็การลุกขึ้นมาใหม่ จงอย่าปล่อยให้ความกลัวทำให้คุณยอมแพ้ก่อนที่จะเริ่ม ถ้าเกิดว่าหนูตัวนั้นไม่เลือกที่จะอยู่ในโถตั้งแต่แรก มันอาจจะยังคงเป็นนักล่าที่ว่องไว มันอาจจะยังสามารถเอาตัวรอดได้ มันอาจจะยังมีอิสระในการเลือกเส้นทางของตัวเอง แต่เพราะมันคิดว่าแค่นี้ก็ดีแล้ว มันก็เลยไม่รู้ว่าชีวิตของมันควรจะไปได้ไกลกว่านี้ ข้อ 8 การเป็นผู้ควบคุมชีวิตของตัวเอง ดีกว่าการต้องรอให้คนอื่นมาช่วย ในช่วงแรกที่หนูตัวนั้นกระโดดลงไปในโถ มันก็คิดว่ามันกำลังได้รับของขวัญอันล้ำค่าที่สุดในชีวิต มีอาหารมากมายให้กินทุกวัน โดยที่ไม่ต้องวิ่งหา ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรกินหรือเปล่า มันรู้สึกปลอดภัย มันรู้สึกว่านี่แหละคือทางเลือกที่ดีที่สุดที่เคยมีมา แต่มันลืมคิดถึงวันที่อาหารหมด เมื่อวันนั้นมาถึง มันทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากรอ รอให้ใครบางคนมาเติมอาหารให้ รอให้ใครสักคนมาช่วยให้มันออกไปจากที่นั่น รอความหวังจากภายนอก แทนที่จะพึ่งพาตัวเอง และปัญหาก็คือ ถ้าไม่มีใครมา มันก็ต้องอดตาย คุณกำลังรออะไรอยู่หรือเปล่าคะ เราหลายคนก็ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับหนูตัวนั้น เราหวังว่ารัฐบาลจะช่วยให้เศรษฐกิจดีขึ้น เราหวังว่าหัวหน้าจะขึ้นเงินเดือนให้ เราหวังว่าใครบางคนจะช่วยทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น แต่ปัญหาก็คือ ไม่มีใครสามารถช่วยเราได้ตลอดไป ถ้าคุณไม่ลงทุนในความรู้ คุณก็จะไม่มีวันได้งานที่ดีขึ้น ถ้าคุณไม่มีทักษะ คุณก็จะไม่มีวันสร้างคุณค่าให้ตัวเอง ถ้าคุณไม่สร้างรายได้หลายทาง คุณก็จะไม่มีวันมีอิสรภาพทางการเงิน ถ้าคุณไม่เรียนรู้ที่จะเอาตัวรอด คุณก็จะต้องรอให้คนอื่นมาช่วยคุณตลอดไป แล้ววันหนึ่งนะคะ เมื่อคุณต้องพึ่งพาตัวเองจริงๆ แต่คุณไม่มีอะไรให้พึ่งพา นั่นแหละค่ะ คือช่วงเวลาที่คุณจะตระหนักได้ว่า คุณปล่อยให้ตัวเองติดอยู่ในโถแห่งความพึ่งพาโดยไม่รู้ตัว คนที่เข้มแข็งที่สุดคือคนที่สร้างทางเลือกให้กับตัวเอง ชีวิตที่มั่นคงที่สุด ไม่ใช่ชีวิตที่ต้องรอให้โอกาสเข้ามาหา แต่มันคือชีวิตที่สร้างโอกาสให้ตัวเองได้ คนที่เก่งที่สุดในสายงานของตัวเอง เขาไม่ได้รอให้ใครมาสอน แต่พวกเขาเรียนรู้เอง ลงมือทำเอง คนที่มีอิสรภาพทางการเงิน ไม่ได้รอให้เงินเดือนขึ้น แต่พวกเขาหาวิธีในการสร้างรายได้หลายทาง คนที่สามารถออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่มีความสุข พวกเขาไม่ได้รอให้คู่รักเปลี่ยนไป แต่พวกเขาสร้างความมั่นคงทางอารมณ์และก็การเงินให้ตัวเอง จนสามารถเลือกได้ หากคุณไม่อยากตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือกนะคะ คุณก็จะต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ก็คือเริ่มลงมือทำ พัฒนาตัวเอง แล้วก็สร้างทักษะที่ทำให้คุณมีทางออกนะคะ ข้อ 9 อย่าไปหลงกับความสบายชั่วคราว จนมองไม่เห็นปัญหาในอนาคต ตอนที่หนูตัวนั้นกระโดดเข้าไปในโถ มันรู้สึกเหมือนกับถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ท้องที่เคยร้องด้วยความหิวโหย ตอนนี้อิ่มทุกวัน มันไม่ต้องเสี่ยงชีวิต ไม่ต้องวิ่งหาอาหาร ไม่ต้องกังวลว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรกิน มันคิดว่ามันโชคดีมากค่ะ แต่สิ่งที่มันไม่เคยคิดก็คือ อาหารในโถนั้นก็มีวันหมดได้ มันกินไปวันแล้ววันเล่า เพลิดเพลินกับความสุขที่ได้มาโดยไม่ต้องพยายาม มันไม่ได้คิดถึงอนาคต เพราะว่าปัจจุบันมันก็ดีอยู่แล้ว แต่แล้ววันหนึ่งค่ะ อาหารที่เคยมีเหลือเฟือก็หมดลง และตอนนั้นเองที่มันตระหนักได้ว่า มันทำอะไรไม่ได้เลย มันไม่ได้มีแผนสำรอง มันไม่ได้มีพลังพอที่จะปีนออกไปเอง มันไม่ได้มีทักษะเหลือให้เอาตัวรอด เพราะว่ามันปล่อยให้ตัวเองอ่อนแอลงทุกวัน และสุดท้ายมันก็ต้องจบชีวิตลงในโถแห่งความโชคดีที่มันเคยชื่นชม เราหลายคนก็มักจะเป็นแบบนั้น เราหลงไปกับความสบายในตอนนี้โดยที่ไม่ได้คิดถึงความเสี่ยงในวันหน้า ตอนที่มีเงินเราก็ใช้โดยที่ไม่ได้คิดถึงอนาคต ใช้เพื่อความสุขชั่วคราว ซื้อของฟุ่มเฟือย ใช้ชีวิตแบบไม่ได้มีแผนการ และก็บอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่เราลืมคิดไปนะคะว่า ถ้าวันหนึ่งเงินหมดแล้วเราจะทำยังไงได้ จำไว้นะคะว่าความสบายที่ไม่ได้มีแผนการ อาจจะกลายเป็นหลุมพรางที่เราขุดเองก็ได้ เราหลงไปกับสิ่งที่ดูเหมือนกับว่าเป็นโชคดีชั่วคราว แต่ลืมคิดว่าวันหนึ่งมันอาจจะไม่อยู่กับเราอีกต่อไป และเมื่อถึงวันนั้นนะคะ เราอาจจะไม่มีทางเลือกอีกเลย จงอย่ารอให้เงินหมดแล้วค่อยคิดเรื่องการออม เริ่มสร้างแหล่งรายได้หลายทางตั้งแต่วันนี้ จงอย่ารอให้ถูกไล่ออกจากงาน แล้วก็ค่อยเรียนรู้ทักษะใหม่ แต่จงพัฒนาตัวเองตลอด ข้อ 10 ความท้าทายไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือสิ่งที่ช่วยให้คุณเป็นอิสระได้จริงๆ ลองจินตนาการถึงหนูตัวนั้นอีกครั้งนะคะ ถ้ามันยังคงออกไปหาอาหารเองทุกวัน ถ้ามันยังคงปีนป่าย วิ่งฝ่าความมืด ค้นหาเส้นทางใหม่ๆเพื่อความอยู่รอด มันอาจจะเหนื่อย อาจจะต้องเจอกับอันตราย อาจจะต้องดิ้นรนทุกวันเพื่อให้ได้กิน แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่มีวันต้องเจอ ก็คือ มันจะไม่ต้องติดอยู่ในกับดักของตัวเอง มันจะยังคงมีแรง มีไหวพริบ มีความสามารถในการเอาตัวรอด มันจะมีอิสระที่จะไปไหนก็ได้ และที่สำคัญที่สุดนะคะ มันจะยังมีพลังพอที่จะกำหนดเส้นทางของตัวเอง ชีวิตของเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะ ถ้าเราหลีกเลี่ยงความท้าทายเพราะคิดว่ามันยาก ถ้าเรากลัวการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราเลือกอยู่ใน comfort zone เพราะมันง่าย เราก็อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเรากำลังทำให้ตัวเองอ่อนแอลงทุกวัน ไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จในชีวิตโดยที่ไม่มีอุปสรรค ไม่มีนักธุรกิจคนไหนที่สร้างอาณาจักรได้โดยที่ไม่เคยล้ม ไม่มีใครที่มีชีวิตที่ดีขึ้นได้โดยไม่เคยดิ้นรน ความลำบากไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายเรา แต่มันมีไว้เพื่อทำให้เราแกร่งมากยิ่งขึ้น จงอย่าหนีจากปัญหา แต่จงใช้มันเป็นบันไดไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า จงอย่ากลัวความผิดพลาด เพราะมันคือบทเรียนที่มีค่าที่สุด จงอย่าติดอยู่ในกับดักของความสบาย แต่จงทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีทางเลือกเสมอนะคะ เพราะสุดท้ายแล้ว อิสรภาพของเราก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากล้าพอที่จะออกจากโถแห่งความสบายหรือเปล่า